เดิน 2 กิโลไปกลับพี่น้องเอ้ย ย่างคักย่างแหน่ย่าง แต่ว่าส้นตีนที่มันแตก มันแตกแฮงกว่าเก่า <laughs> ผู้ใดมักย่างให้มาเบิ่งคลิปผู้ข้าเด้อพี่น้องเด้อย่างโพดย่างโพย่างไปกลับ 2 ชั่วโมงพี่น้องค่ะ ย่างปานนี้ก็ยังบ่จ่อยนำเพิ่นอยู่ <laughs> ย่างไปแล้วก็กินไอติมย่างหลบมาแล้วก็ไปกินหมูกระทะต่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะคะก็พากันย่างไปหม่องสล็อตนะคะ ปราสาทเก่านะคะเนาะ เป็น Ulriksdals slott เนาะ เคยมาช่วงหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็พามาอีกนะคะเนาะ <coughs> แต่ว่าเทื่อนี้พาย่างไปอีกทางหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ย่างไปก็เก็บผักสะเดาไปในทาง <laughs> อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นแนวเด้นี่ เขาสิจับเราให้คุกเด้ <laughs> เก็บของในสวนสาธารณะนะคะ เก็บไปกินนะคะ อย่าเก็บไปทำลายนะทุกคนนะ นี่เห็นบ่ เอาไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บคักพี่น้องนะ คุณพ่อก็ย่างไปก่อนจ้า ตอนนี้เห็ดก็บ่ทันเกิดเนาะค่ะเนาะ ถ้าฝนตกอีกจักสองสามเทื่อก็คือสิเกิดนะคะ อันนี้เป็นทุ่งดอกไม้ที่เราเดินผ่านนะคะ นี่พักกินน้ำก่อน พุ้น ท่านอนยิมนาสติกนะคะ ยิมนาสติกกินนมค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ หม่องนี้เนาะค่ะเนาะ ย่างไปนะคะ ก็ถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาเบิ่งเนี่ยค่ะ นี่แนมเบิ่งบรรยากาศริมน้ำค่ะ ดีดี มีฮอดคนปั่นจักรยาน มีฮอดคนมาอาบแดด มีฮอดคนมาเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ ตอนย่างผ่านนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็ย่างมาแล้วค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ จะฮอดแล้วค่ะ ตอนนี้สิฮอดร้านกาแฟแล้วนะคะ <laughs> ย่างคักย่างแหน่เนาะ ย่างจนเล็บตีนสิออก <laughs> นี่ค่ะ น้องสเตฟานีนอนหลับแล้วจ้าพี่น้อง มาฮอดแล้วจ้า สล็อตพาร์คนะคะ Ulriksdals slott เนาะ นี่มีคนมานั่งเล่นนะคะ มานั่งปิกนิกค่ะ ตอนนี้เราก็มากินเนาะ นี่ <laughs> กัดคำบักใหญ่เลย หิวหลายค่ะ ย่างมาโดน <laughs> คุณป้าบอกกล้องอันนี้โกหกมากเลยนะ นี่ ก่อนที่เฮาสิย่างออกเมือเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่กินกาแฟกินขนมแล้วนะคะ ก็มานั่งเพิ่น อันวงดุริยางค์ เขามีวงดุริยางค์มาเล่นพี่น้อง ก็โชคดีไปนะคะเนาะ ไผบ่เคยเบิ่งก็เป็นตาเบิ่งอยู่เด้เนาะ อันผู้เพิ่นถือไม้เต้นดองๆ น่ะเป็นตาเบิ่งแฮงเด้ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ย่างต่อเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแต่ก่อนนี่กษัตริย์เคยอยู่ตรงนั้นมั้ง เพิ่นว่าให้ฟังเนาะ พวกไอ้คนในวังเพิ่นอยู่นะคะ อันนี้คันหม่องนี้นี่ คันแม่นมันมีดอกไม้มันสิงามเนาะ ปกติมันจะมีดอกไม้นะคะ วันนี้ก็มีคู่แต่งงานมาถ่ายพรีเวดดิ้งเยอะแยะเลยจ้า อากาศดีจ้า เนาะ ย่างเบิ่งค่ะ คันผู้ใดดูย่างนะคะ content นี้นะคะ เฮ็ดแล้วต้องซื้อเกิบใหม่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ต้องหาเกิบดีๆ ใส่เด้อค่ะเด้อ บ่ซั้นปวดส้นตีนคักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปไหนมาไหนก็ต้องพกน้ำจ้า